สำหรับกฎหมายเก่าของคนยิวนะครับ เน้นที่การปฏิบัติเน้นที่การกระทำสำแดงออกมาจึงเรียกว่าผิด แต่สำหรับกฎหมายใหม่ของพระเยซูนะครับเน้นที่ความคิดภายในสิ่งที่เราคิดนั้นก็เป็นความบาปและมีโทษเท่ากับที่ได้กระทำออกมาแล้ว ซึ่งถ้าหากเรามีจิตใจใหม่ธรรมชาติใหม่ของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเราและก่อร่างสร้างตัวและชีวิตของพระองค์นะครับมีผล เกิดขึ้นปรากฏออกมาให้โลกเห็นเป็นธรรมชาติใหม่เป็นจิตใจใหม่พระองค์ก็ได้รับเกียรตินะครับคือมนุษย์จะยกย่องสรรเสริญพระองค์เห็นการดีที่พระองค์กระทำผ่านเราเราเองก็ได้รับพระพรนะครับบำเหน็จรางวัลก็เป็นของเราสำหรับกฎหมายใหม่ของพระเยซูนะฮะ เน้นที่ใจ อยู่ที่ใจครับ ถ้าหากใจเราดีนะทุกสิ่งก็จะดีไปหมด แต่ถ้าหากใจเราไม่ดีนะครับจิตใจนี้ไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะไม่ดีไปหมดใช่ไหมครับและจิตใจที่ดีนี้เราจะได้มาจากพระวิญญาณคือพระคริสต์ที่อยู่ในเราเราจะเห็นว่าจิตใจของอาดามมันป่วยแล้ว เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่เก้าเพราะฉะนั้นเราต้องการจิตใจใหม่คือจิตใจของพระเยซูคือพระลักษณะของพระเยซู และถามว่า ทำยังไงจึงจะได้จิตใจใหม่ของพระเยซูก็เชื่อเอา เพราะว่า สองพัน ปีก่อน พระเยซูตรึงเราไว้บนไม้กางเขนกับพระองค์เราตายแล้วนะครับ และชีวิตที่เรามีอยู่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราไม่รู้ตัวนะครับว่า บุคคลผู้นี้เป็นคนใหม่แล้ว อยากเห็นคนใหม่คนนี้ ก็เชื่อเอา นะครับ เชื่อว่าเราเนี่ยเป็นคนใหม่แล้ว คือการเชื่อความจริงของพระเจ้า อย่าใช้สายตามองนะครับเมื่อเรามองดูชีวิตของเราเราจะเห็นตัวเก่าและเห็นจิตใจเก่า แต่ถ้าหากเราเชื่อในความจริงของพระเจ้าที่อยู่ในพระคำของพระองค์เราก็จะเห็นอาการของจิตใจใหม่ธรรมชาติใหม่ปรากฏออกมาและจิตใจใหม่ธรรมชาติใหม่นี้มีพลังมีกฎแห่งพระวิญญาณและกฎแห่งชีวิตซึ่งพระคริสต์ในสภาพของพระวิญญาณเนี่ยนำเข้ามา สู่ชีวิตของเราเมื่อเราเชื่อมากเท่าไหร่ เราก็เห็นจิตใจใหม่นี้มากเท่านั้น อีกครั้งนะครับ กฎหมายใหม่ของพระเยซู เป็นเรื่องของจิตใจนะฮะจิตใจและความรอดที่เราจะได้รับเมื่อเรารักษาพระบัญญัติใหม่ของพระเยซู ก็คือความรอดของจิตนะฮะคือ salvation of the soul นะครับ ซึ่งการรอดจากบึงไฟเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเราก็รอดแล้ว เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเรารับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเราก็ได้รับการบังเกิดใหม่รับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าเข้ามาอยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับประทับตาเราได้รอดแน่นอน นะครับ ซึ่งไม่นานต่อมาเนี่ยเราอาจจะมีผลของชีวิตใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผลของชีวิตใหม่นั้น ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ เพื่อที่จะนำเราถึงความรอด แต่ผลของชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราได้บังเกิดใหม่จริงๆเพราะว่าคนที่บังเกิดใหม่จริงๆนะครับอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือคนที่มีผลของชีวิตใหม่ปรากฏออกมาเพราะว่าความเชื่อที่ไม่มีการปฏิบัติไม่มีผลอะไรเลยก็คือความเชื่อที่ตายแล้วเพียงแต่ว่าผลนั้นนะครับจะมีมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะฮะและในมัทธิวบทที่ห้านะครับคลิปที่แล้วเนี่ยกล่าวถึงนรกถึงสามครั้งภาษาอังกฤษก็แปลผิด ภาษาไทยภาษาลาวหลายๆภาษานะครับก็แปลผิดกันหมดความหมายที่แท้จริงก็คือเกเฮนา เกเฮนาก็คือที่ทิ้งขยะ ไม่ใช่ทะเลนะครับซึ่งฟ้าเก่าแผ่นดินโลกเก่านครเยรูซาเล็มมีเกเฮนาเป็นที่ทิ้งขยะ และมีทะเลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแต่ฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่มีเยรูซาเล็มใหม่แต่ไม่มีเกเฮนาอีกแล้วไม่มีที่ทิ้งขยะอีกแล้ว แต่ทะเลนะครับอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเป็นบึงไฟ นะฮะพี่น้องบางท่านอาจจะคิดว่าในมัทธิวบทที่ห้าบทที่หกบทที่เจ็ดเนี่ยไม่ใช่กฎหมายใหม่ของพระเยซูหรอก คงจะเป็นแค่คำสอนคำเทศนาที่พระเยซูสั่งสอนบนภูเขา แต่แท้ที่จริงนะครับพระเยซูตรัสว่าถ้าท่านรักเราจงรักษาพระบัญญัติของเรา พระเยซูมีพระบัญญัติของพระองค์นะครับถามว่าอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในบทที่ห้าบทที่หกและบทที่เจ็ดเนี่ยครับและพระเยซูเองนะครับมาเพื่อล้มเลิกยกเลิกลบล้างพันธสัญญาเดิมซึ่งพระเจ้ากระทำกับชนชาติอิสราเอล และพระองค์นะครับด้วยพระโลหิตของพระองค์ ทำให้เกิดมีพันธสัญญาใหม่นะฮะในลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบและในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่ยี่สิบแปดในฮีบรูบทที่แปดข้อที่เจ็ดเมื่อเราอ่านหนังสือมัทธิวนะฮะ ขอให้อ่านในลักษณะของประชากรแห่งราชอาณาจักรการดำเนินชีวิตในแต่ละวันในโลกนี้ของเรานะฮะเราเป็นประชากรของอาณาจักร อาณาจักรนั้นอยู่ที่ไหนคืออาณาจักรสวรรค์ในส่วนที่เป็นฝ่ายวิญญาณนะครับซึ่งอาณาจักรที่พระเยซูจะนำลงมาตั้งอยู่ในโลกนี้อยู่ที่ยุคหน้าแต่ตอนนี้อาณาจักรสวรรค์นะฮะ อยู่ในฝ่ายวิญญาณ เราเป็นประชากรของอาณาจักรสวรรค์ พระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ที่ครอบครองจิตใจของเราอยู่ ทุกวันนะครับพระองค์รอคอยการปกครอง ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะฮะ การที่เราจะมีชีวิตของกษัตริย์ที่อยู่ในเรา และชีวิตนี้จะเติบโตมากน้อยแค่ไหนจะก้าวไปสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงและสุกงอมได้ ก็ขึ้นอยู่กับเรา พระเจ้าไม่บังคับเรานะฮะ และถ้าหากเราสุกงอมทันเวลา เราก็จะถูกรับขึ้น และเราจะมีส่วนครอบครองร่วมกับพระเยซู เป็นเวลาพันปี และหลังจากนั้นนะครับ เมื่อการพิพากษาครั้งสุดท้ายผ่านพ้นไป เราเองนะฮะที่เป็นผู้ชนะ ก็จะมีส่วนครอบครองกับพระเยซูในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ด้วย ซึ่งเป็นการครอบครองชั่วนิรันดร์ สำหรับคนที่มีเมล็ดของกษัตริย์มีชีวิตของพระเยซูที่อยู่ภายใน พระองค์หว่านเข้ามาแล้ว แต่ปรากฏว่าเราไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เคยแสวงหา เราเป็นสมาชิกโบสถ์ เชื่อพระเจ้า มีพระเยซู แต่ไม่เคยเรียนรู้ว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในเรารอเพื่อที่จะทำดีแทนเราเกิดผลชีวิตใหม่ในเราและในที่สุดนะครับเราก็ไม่สุกงอม จำเป็นนะครับ ที่เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยพระเจ้าจะเก็บเกี่ยวทุกคนขึ้นไปและนำกลับลงมาในยุคหน้ายุคพันปี ใครนะครับที่ยังไม่สุกงอมเนี่ยก็จะนำลงมาแล้วโยนออกไปข้างนอกอยู่ที่เกเฮนาที่ทิ้งขยะนะฮะเพื่อให้สุกงอม ต้องสุกงอมแบบบังคับนะครับเพราะว่ามันจำเป็นแล้วเพื่อว่านะครับทุกคนเนี่ยจะได้รอดเข้าไปในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ อีกครั้งนะครับเมื่อเราอ่านหนังสือมัทธิวนะฮะ เราเป็นประชากรของอาณาจักรนะครับและพระเยซูเป็นกษัตริย์นะฮะและพระเยซูผู้นี้นะครับเป็นบุตรมนุษย์เป็นมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่ง พระเยซูรับบัพติศมาในฐานะของกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์พระเยซูเข้าสู่การทดลองในฐานะของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นกษัตริย์และพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะฮะ ในฐานะของบุตรมนุษย์ของกษัตริย์เพื่อจะก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์อยู่ในโลกนี้และการครอบครองของพระองค์นะครับพระองค์ครอบครองโลกนี้ในฐานะของกษัตริย์ ที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับเรารู้แล้วนะครับว่า ในหนังสือมัทธิวพระเยซูประทานพระบัญญัติให้แก่เรา ซึ่งเป็นพระบัญญัติใหม่ และเรารู้อีกแล้วนะครับว่า หนังสือยอห์นพระเยซูประทานผู้หนึ่ง ที่จะมาอยู่ในเราอยู่กับเราคือพระองค์เองนะครับ เป็นผู้ที่รักษาพระบัญญัติใหม่ให้เรานะครับ เรามี New Law ก็คือพระบัญญัติใหม่ และเรามี ผู้ที่รักษาพระบัญญัติใหม่นี้ให้เราก็คือ New Law Keeper นะครับก็คือ Law Keeper ก็คือเป็นผู้ที่ใหม่ที่มาอยู่เพื่อรักษาพระบัญญัติใหม่นะฮะเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ชีวิตคริสเตียนแท้ที่จริงเนี่ยภาระเบามาก คือพระเจ้าให้พระบัญญัติ เรากลับไม่ได้เป็นคนทำเรามีพระคริสต์มีธรรมชาติใหม่ที่อยู่ในเราเป็นผู้กระทำแทนและนี่คือที่มาของคำที่พระเยซูตรัสว่าผู้ใดทำการงานหนักแบกภาระหนักจงมาหาเรา เขาจะได้รับการพักผ่อน ภาระก็เบาใช่ไหมครับแอกก็พอเหมาะเพราะว่าเรามีพระคริสต์เป็นผู้ทำแทนเรานะฮะการที่มีธรรมชาติใหม่เนี่ยมันโกรธไม่ได้เราหยิ่งผยองพองตัวไม่ได้ เราถ่อมได้การที่มีธรรมชาติใหม่นะครับเรากระทำทุกสิ่งได้ สำหรับมนุษย์ทำไม่ได้นะครับแต่พระเจ้าเนี่ยกระทำได้ เราไม่ต้องพยายามฝืนใจอีกต่อไปเราไม่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะกลายเป็นคนชอบธรรมและกลายเป็นคนดีให้ได้ไม่ครับผม เป็นชีวิตที่สบายมากๆเลยนะฮะ